อ่ะ มาแล้วได้ลาบอีหลีพี่น้อง ขาวจานทานครับ ปลาตองปลาตอง ได้ลาบอีหลีครับ นี่ มาแล้วมาแล้ว ลาบปากลาบปากครับบันนี้สิพาไปลาบปาก ลาบปลาตองละพี่น้องว่าเป็นลาบปากครับ เอา มาแล้วครับมาแล้ว อ่ะ มาอีกแล้วครับแต้มสองครับ เอา โอ้ได้ลาบแท้ครับบานนี้ครับ ได้สองแต้มแล้วครับ โอ้งามงามงามครับพี่น้อง บ่บอกกันสิหูจักจุเนาะปลาตองปลาตอง ดิ้นดับดับดิ้นดับดับ โอ้สองแต้มแล้วครับ สิได้ลาบยี่ดอกครับบานนี้ ปูนะครับพี่น้องเอา สูตรเด็ดครับสูตรเด็ดปูนะ อุ้ยเบิ่งความหอมครับ ลาบปลาตองเหนียวเหนียวครับพี่น้อง หอมอีหลีเด้พี่น้องบ่ได้ตัวนี้เทิงต้มพี่น้อง ก็พอมีผลงานฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกครับ ปลาก็ได้แบกครับ หอยก็ได้แบกครับ ก็ได้แบกนั่นแล้วพี่น้องถ้าถือมันปวดแขนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสารพันชาแนลนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับ
สารพัน สารพัน Channel สารพันสารพัน Channel สารพันสารพัน Channel หาไปสู่แนวว่าแต่พ่อได้ปนใส่หนูหาปูหาป่าหาปลาไหลได้มาคอยก็เอามาปน หากินแบบไล่สไตล์หามาแนวใดคอยก็เอามาปนยายมายายหายายสีถามข่อยมือนี้ข่อยก็พ่อได้ปนข่อยก็พ่อได้ปนข่อยก็พ่อได้ปน
สวัสดีครับลุงป้านะอายายมายายหายายสีสารพันชาแนลครับ แบกได้กระช่างกับแหคู่ใจครับออกหมายครับอ่างเก็บน้ำแม่เปิ้ลจังหวัดเชียงรายครับ ลองมาลุ้นมาติดตามน้ำกันครับคนอีสานพัดทินหากินทินคนเหนือครับ มามาพี่น้องมา มาลุ้นน้ำกันครับหากินมื้อนี้สิพ่อได้ปนบ่บาทแรกแหกหมานบ่พี่น้อง โอ้ หากินน้ำต่อครับ โอ้ โอ้น้ำดีน้ำดี เน็กเผากันเน็กเผากัน เพื่อมีป่ามันจะได้บ่พลาด อ๋อป่ายังอยู่เผานี่ โอ้ ปลาบูพี่น้องปลาบู โอ้ ตัวงามอยู่ครับ เน็กเท่าว่าท่านในทัวอยู่พี่น้องพ่อเราปลาบู มารอบก้อนแม่นดงปลาตองเมื่อเสี่ยวมาเอาปลาตองไปลาบคือพ่อพ่อปลาตอง โอ้ ปลาบูเหรอไหมครับ โอ้ คัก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  พ่อตับปลาบูพี่น้องแต้มสองนี่ก็เป็นปลาบูครับ ปลาบูน้อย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  เออ ฝนก็เลี่ยนเลยพี่น้องพายุเขา เขาผ้ามาวานแห มาท่าได้ปลาตองเมียลาบ โอ้ ลองเบิงลองเบิง ฮะ รุ่นอยู่ในแหนี่แหละครับเพียงเอาบ่ท่านครับ ลุดลัดลุดลัดมาหนึ่งมันป่าอย่างพี่น้องเอาลองไหมลองไหม อ่ะ มาแล้วได้ลาบอีหลีพี่น้อง ขาวจานทานครับ ปลาตองปลาตอง ได้ลาบอีหลีครับ นี่ มาแล้วมาแล้ว ลาบปากลาบปากครับบันนี้สิพาไปลาบปาก ลาบปลาตองละพี่น้องว่าเป็นลาบปากครับ เอา มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ คักอยู่พี่น้องมองนี้ครับ ลองมึงอีกครับ เอ๊ะ ปลาบูขึ้นหลายเถอะพี่น้อง โอ้ ปลาบูปลาบูปลาบูน้อยครับปลาบูน้อย นี่มีแต้มอีกแล้ว บูบูบู อ่ะมาลองมาลุ้นน้ำกันอีกครับมันสิย่างบ่ โอ้ย เหมือนแล้วล่ะพี่น้อง มีสำนั่นละ ฮือซะฮือซะ ปลาคาบของ ปลาคาบของพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำพอดีพี่น้อง อ่ะ หนีเข้ากันหนีเข้ากัน หัวตัวขึ้นมาเห็นจังไดพี่น้อง บาดที่ฟุกมันฟุกง่ายๆได้ของมันมีในน้ำเนาะ เน็กเผาแล้วพี่น้องเอ้ยเน็กเผาแล้วดินตัวตัวให้จักบาทนะครับ สู้อยู่ไหมครับ เฮงบ่ท่านเฮงบ่ท่าน หมดว่านี่โอ้ได้ผลพี่น้อง ฮะ มาอีกแล้วครับแต้มสองครับ เอา โอ้ได้ลาบแท้ครับบานนี้ครับ ได้สองแต้มแล้วครับ โอ้งามงามงามครับพี่น้อง บ่บอกกันสิหูจักจุงเนาะปลาตองปลาตอง ดินดับดับดินดับดับ โอ้สองแต้มแล้วครับ สิได้ลาบยี่ดอกครับบานนี้ มามามาสิมีแต้มอีกบ่ โอ้ย ปลาบูอีกแล้วแม่พี่น้อง ดงปลาบูอีหลีครับ โอ้บ่เอามันก็พ่อกินอยู่ครับ บูน้อยบูน้อย เอาไปจี้ ลองงูตรงอีกครับ โอ้ยเหมือดแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ บาดใดก็บ่ถือครับ ส่วนมากสิบ่ถือกล่ะพี่น้องก็เลยบ่ทายให้เบิ่งครับ เอาเฉพาะหม่องที่มันถือกนี่ล่ะเนาะ สิพาพี่พาน้องเปียวหอยบาดนี้ หอยอยู่ส่วนทางนั้นครับ ป่าบ่ได้หลายเก่าหอยน้ำก็ได้ดอกเนาะ ก้อยหอยก็แซ่บคือกันล่ะครับพี่น้องครับ ฮือฮือฮือ ผู้ใดบอกป่ามันบ่หมาน เขาสิพาพี่พาน้องไปล่าปลาตองครับเมื่อนี่ ขึ้นเปียวหอยข้าวเดียวครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศงามๆรอบหมายที่เข้ามาเมื่อนี้ครับ หมายงามงามครับ พอดีเมื่อคืนมันฝนตกจักน้อยครับป่ามันเลยบ่ขึ้นมา มันบ่แม่นตกแห้งไหมพี่น้องมันตกพอลิ่นๆนี่ป่าเลยอยู่เลิกพุ่นละ มึงครับหมายบรรยากาศงามๆครับ บานนี้ เฮาสิพาพี่พาน้องไปเอาหอย เบิ่งพี่น้องหอยเชอรี่ครับ นี่ มึงเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เบิ่งไข่มันพี่น้อง ไข่สีชมพูครับหอยแห่งความรัก วานเอาพี่น้องมันจึงบ่ได้งุ่มครับ หาหอยหาหอยบานี้ครับรอบแรก ปลาก็ได้ลาบแล้วพี่น้อง วานเอาหอยก่อน อู้ยแตกดีแล้วครับ มาลุ้นครับสิได้จักหน่วย ติดปลาเก่าได้พี่น้อง บ่แม่นเอาแตะหอยครับ โอ้ยได้สองหน่วยพี่น้อง นี่ ข้านงุ้มครับวานเอา มีบ่พี่น้องหอย โอ้เตรียมเผาเลยพี่น้องบ้านนี่ เบิ้ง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  เบิ้งหอยครับ คุณน่ะ เบิ้งแน่พี่น้อง ได้หลายหน่วยเลยครับรอบนี้ เบิ้งพี่น้อง ได้บาทละหลายอยู่ครับ ใครก็งุ่มอยู่เด้เนาะ กูนะ เอาหอยจะก้อยกันพี่น้อง ก้อยก็ได้ย่างก็ได้ครับหอยนี่ นี่แหละครับน้ำมันลงมาพี่น้อง น้ำเลยหลายครับ ปลาก็เลยลงไปมองลึกครับพี่น้อง ไม่ได้ปลาตองแค่สองตัวครับ เอาเลยเสียวหอยไปย่างน้ำพี่น้อง นี่พี่น้องใกล้พ่อก้อยหรอ หอยเข่าเผาวะพี่น้อง โอ้บานนี้ก็ได้ครับ เอเลี่ยเลย เฮีย เฮียครับ ไงก็งุ่มอยู่เดียวเนาะครับเนาะ นี่ครับ ติดอยู่พี่น้องหอยก็ได้ ห้าเอา สองสามบาทพี่น้องพ่อก้อย เอาแค่ก้อยเดียวก็พ่อครับ ก็มีป่าใส่ของคือเก่าเหรอครับมื้อนี้ครับ ได้แบกคือเก่าได้แบกคือเก่าครับ ยังมาคนมันมักแบกพี่น้องมื้อนี้ก็ได้แบกคือเก่าเหรอครับหนัก อึ้งตึ้งคือเก่าครับพี่น้อง หนักปะบูหนักปะบูอย่าเบาแห้งหนักปะบู มาเบิ่งผลงานน้ำกันครับ ปลาตองสองตัวพี่น้อง เบิ้งไส้ปลาตองครับ นี่ไหม เบิ้งไส้เบิ้งไส้ครับ ได้ปลาตองสองตัวครับ แต่ว่าปลาบูไส้นี่บักหลายพี่น้อง ปลาตองสองตัวครับเขาเสียวไปลาบครับมื้อนี้ มาปะไปกินลาบปลาตองน้ำกันพี่น้อง สองตัวก็ลาบยิ่งด้วยหรอครับปลาที่เขาไปตึกมาหันละพี่น้อง พอดีเขามาคั่วอยู่พักหนึ่งครับ เขาเลยเฮ็ดสำเร็จมาเลยพี่น้องมันจังสำบายครับนี่นี่นี่มามามากินน้ำกันพี่น้อง อันนี้เป็นลาบครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งใกล้สิสุกได้ที่แล้วล่ะครับ สำหรับคนที่มักลาบดิบก็กินดิบพี่น้อง ช่วงนี้เขาใส่ไฟอ่อนๆครับ นี่ครับ นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง อู้แขนอันตั้นพี่น้องพูดนะ แขนอันตั้นเลย พูดนะ พูดนะครับพี่น้อง สูตรเด็ดครับสูตรเด็ดพูดนะ โอ้ยลาบปลาตองนะครับพี่น้องมันเหนียวเนาะ ลาบปลาตองมันเหนียวก็เป็นยังซี่แล้วพี่น้อง มามาครับมากินลาบปลาตองน้ำกัน เครื่องต้มพี่น้อง นี่แหละครับเขาได้สองตัววังหันนี่ไหมพี่น้อง ได้พ่อได้ลาบอยู่ดอกครับ โอ้มามามา หม้อนี่ก็พอสุกแล้วครับ อู้เบิ่ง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 พี่น้อง อุ้ยเบิ่งความหอมครับ ลาบปลาตองเหนียวเหนียวครับพี่น้อง หอมอีหลีเด้พี่น้องบ่ได้ตัวนี้หอมหอมมาอ่ะมาครับพี่น้องบัดนี้ลาบกันแล้วๆครับเบิ่งลาบครับ เบิ่งต้มเฮาอู้ฮ้อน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  เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มามามากินนำกันครับเบิ่งผักเฮา มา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  สดเอาโลดพี่น้อง อืม จังซี่เลยครับ ลาบปลาตองมันก็แซ่บกว่านัวพี่น้อง แบบนี้แล้วพี่น้องซดน้ำโคกๆเลย โอ้เขาทาอยู่ครับ อืม อืม นี่นะพี่น้อง เบิ้ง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  มา ดูตาพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บ ตาปลานี่แซ่บครับ ก็พอมีผลงานฝากพี่ฝากน้องอยู่ดอกครับ ปลาก็ได้แบกครับ หอยก็ได้แบกครับ ก็ได้แบกนั่นแล้วพี่น้องถ้าถือมันปวดแขนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสารพันชาแนลในนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สารพัน สารพันชาแนล
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เด็กที่อยู่ในครรภ์ คนแก่อายุเกิน เก้าสิบ ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะคลิปต่อไปนี้มันหมาน
ข่อยกับพ่อได้ปนข่อยกับพ่อได้ปนข่อยกับพ่อได้ปน